เออ
จัดไป โอ้โห กระจาย
กระจายกระจาย
สวัสดีครับผม โอ้ มานานที่ปีหนมา
ไอ้โดนแล้วโดนแล้วว่าได้มาโดนแล้ว
ครับผมจัดไปจัดไป
จัดหน่อยรอยเลือดเด้อ
เอาแบบไหนก็เอาร้อยเลือด
ไม่เลือดบ่ ได้จ้า แท็กซี่ละมาแล้วบอกว่าเอาทุกอย่างเลยบ่ได้กินโดนแล้วว่าซั่นว่าอ่ะ
ร้อยเลือดร้อยเลือดเพิ่นว่า
จ้า แม่น้องก็จัดให้ตันตัวใส่อ่อน ตับบุ้ย สุดยอดเลย <laughs> เดียมแมบแมบเลย
มื้อนี้สายโหดเด้นี่ โดนๆมาที่จัดหนักจัดเต็มเลย
จ้า เราฝ้าวหาเงิน <laughs> มื้อนี้เป็นไทยเราสิมาฉลองจักหน่อยว่าซั่นว่า เนื้อเสือ
อือหือ
นี่อันนี้เสือ กรอบ
นี่แหละเสือตัวนี้มันแซ่บ
จ้ะ
โอ
ย้อด
สายโหดสายโหด
ละมักเผ็ดเผ็ดขมขมว่าซั่น
แมน
นี่ของแท้
อ่ะ
น้ำปลา
ใส่ผงนัวใส่ ขมขมเลย
จ้ะ
คนพวกนี้บ่ย่านขม ย่านแต่บ่แซ่บอย่างเดียว
ย่านตะบะขม
เอา ร้อยเลือดร้อยเลือด
รอยเลือด
อือหือ
คุณแล้ว ตับเหลี่ยมยบยบ เออ
จัดไป
ไป เสิร์ฟ
โอ้โหกระจาย
กระจายกระจาย
เลยนะหนักๆเลยมื้อนี้ โอ้โห
รอยเลือดรอยเลือด
เองบัดจังได้กินเรือบัด
จัดหนักๆเลยมื้อนี้อุตส่าห์มาแล้ว โดนๆมาที่ครับผม
มาแต่ละเที่ยนี่จัดให้ผมหนักขนาดเลยครับ
ฉลองส่งงวดรถแท็กซี่ครบ4 ปีเรียบร้อยเป็นไทยแล้ว
4 ปีเรียบร้อยครับเป็นไทยเลยครับ
อืม อืม
โอ้คำแรกสดเลยเด้อ โอ้มีสายพร้อมบ่มือ
มือมีใส่ เพียพร้อม
ผู้เขาก็ฮ้อนวะ
เขาเพิ่งหนึ่ง
อืม ได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
คือเก่า แต่คือเก่า ครับ
ช่วงนี้ก็บ่ได้กลับบ้านกลับช่องเลยบ่
ยังครับยัง
อ๋อปี
ที่กลับอยู่เดือนหน้าเนี่ยครับมัน
โอ้
เดี๋ยว
ก่อนปีใหม่น่ะติ
ไปเฮ็ดเขา มันเกี่ยวเขา
โอ้ไปเกี่ยวข้าว ไปจังหวัดใดเหรอ
มันโคราชครับโคราช
ไปโคราชอำเภอใด
ชุมพวงชุมพวง
โอ้ชุมพวงติ อ๋อเป็นบ้านเมียหรือบ้านเจ้าของ
ตอนผมเองเหรอ
อ๋อ
แล้วเมียอยู่อันบึงกาฬ
บ่
ครับ
อ๋อไปชุมพวงใกล้ๆนี่
บ่ไกลครับผม
ไปก็สิเอาข้าวกลับมากินตัวเนาะข้าวใหม่โอ้โห
ทำไม เยี่ยมผู้เฒ่านำ
กลับก่อนปีใหม่ก็ดีกันรถบ่ติดเนาะ
ครับ ปีใหม่บ่ค่อยได้กลับดอกส่วนมาก
คือกัน
จะไปเที่ยว
ผมก็คือกัน
ครับ
บ่ค่าได้กลับคือกัน
กางเต็นท์นอนอยู่แถว เขา
กลับก่อนกลับหลังเอา
ครับ
บ่ไหวรถมันหลายโพดทุกมื้อนี่
บ่ไหวบ่ไหว แม่น เมื่อนี้รถไปรถมันเลยเด้อ
โอ้ย
ขับไหนนอนนั่นน่ะอยากเที่ยวไหนก็ไป
เออๆแม่น บ่ปัญหาคือไปบ้านเฮาเฮาก็ได้ใช้รถแม่นบ่ล่ะ
อืม
เฮาอยากไปเที่ยวไสเฮาก็ไป
ครับ
พาพี่พาน้อง ไปกินปลาแหน่ไป
อืม
สาปลาแหน่แม่นบ่
ม่วนเลยเนาะ
โอ้ย ว่านำไปบ้านเฮามีแต่แนวกิน
หมดอย่างนั้นก็
ต้มไก่ลาบเป็ดไปซั้นแหล้ว
ม่วน
สาปลาตั่ว
เกี่ยวเขานี่หาหนูย่างนี่สุดยอดเลยเนี่ย
ห้วยมันสุดยอดแล้วหนูมันช่วงนี้แล้ว
มันเรื่อง
ช่วงหลังเกี่ยวข้าวนี่แหล้ว
เหนือ มันสุดเด้อ
หาขุดหนูนำโพนไปเลย
อืม
หลังเกี่ยวข้าวมีแนวกินหลายอย่างอยู่
มัน แซ่บแบบบ้านๆนะ
เออ บางคนบอกว่าเมือบ้าน ว่าบ่มีความหมายโอ้ผมนี่ ถือว่าเป็นชาร์จแบตอีกแบบหนึ่งเด้ไปชาร์จแบตเนาะ
อืม โอ้ยม่วนม่วนครับ
ไปชาร์จแบตเนาะ
หนาหนาวนี่
เฮาไปเติม
หนาวหนาวนี่ม่วนดีเดียว
อากาศมันดีเด้
อืมครับดี
ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยอากาศมันดีตั่ว มันบ่ร้อนเกิน แล้วก็อาหารก็ยังมีตามธรรมชาติหลายแม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเขานำ
นกหนูปูปีก
แลนหาหนูนำเหรอ
ว้า ปลาขอนก็ยังได้กินอยู่
อืม มกเนาะ
โอ้ยเอาว่าเนาะ
มกใส่ใบตองเลยมันถนัดเลยเด้
เอามาอ้อเอามาหมกแล้ว ตำบักหุ่งขึ้นซะกินม่วนกรุบทีบ
อืม
เอาข้าวเก็บขึ้นเหล้าก็ ลาบเป็ดแล้วเว้ยแนวแซ่บ
ก็เป็นหลับงัวไปนี่ละ
แต่ว่าบางคนเขาเจ้าบ่เคยเห็นบรรยากาศนั้น เขาเจ้าก็บ่มีความผูกพันคือพวกเราเนาะ
อืม อืมแต่คนเขาก็มักไปเที่ยวเด้อออกไป
พวก แต่จั่งพวกเราเนี่ยมันซึมซับในสายเลือดนะ เราเคยอยู่เคยกินแบบนั้นนะ คันได้ไปกินแบบนั้นคือว่ามันเติมเต็ม
ทุกใดก็บ่สำบ้านเฮาแล้ว บ้านเกิดเมืองนอนเฮาเนาะ
มันทุกข์มันยากเราก็
เออ
ได้กลับบ้านแม่นบ่
เฒ่าแก่ไปก็ตายคือเก่าไปตายบ้านพุ่นละ
อืม อืม
ครับ
ไปกิน
สดอย่างเดียวเลยผม
โอ้ยเอาตามสบายเลย
ใช้ซอนอย่างเดียวเลยผม
เอาตามสบายเลย ไปกินอยู่ร้านอื่นเขาเจ้า จัดแบบนี้ให้บ่จักเทื่อบ่
บ่ค่อยครับ
บ่ ส่วนมากก็เห็นแต่มากินอยู่นี่
ครับ
เออ
บ่ค่อยกินจานเลย
เออ แต่โดนๆมาเทื่อหนึ่ง
บ่โดนอีหลีครับโดนอีหลี
เออโดนนี่ดี แล้ว หลังจาก6 เดือน6 เดือนเกือบปี
โอ้นี่หลายเดือนแล้วเด้
เออหลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้ว แต่
ถามมาว่าสิแวะมากินลูกค้าบวกก่อนก็ไปคือเขา
เออโอ้ยเฮาต้องเอาเงินไปก่อนทุกมื้อ
เอาก่อนครับเอาก่อน
เรื่องกินไว้ที่หลัง แต่อย่างน้อยก็ยังได้คิดฮอดถึง
คิดถึงกันอยู่ครับคิดถึงอยู่
ร้าน ร้านนายฮ้อยเผือกคือเก่าครับผม
เก่าครับคือเก่า
ขอบคุณหลายๆครับผม บริการแบบ บ้านเฮานะครับผม แซ่บๆนัวๆ
มาทางมักพัก ก็ ผักหลายเลย
ผักมาจากบ้าน
ถึงไหนเลยขอให้มีพัก
แม่น ผักหลายๆกินมันกินแซ่บตัว กินลาบกินก้อยต้องผักหลายๆ มันผักหลายแล้วมัน ผักแบบบ้านเฮานี่แหละ ผักนอกนานี่ ผักนอก หากินยากเกี่ยวข้าวแล้วใหม่จังซี่ผักนอกนาจังซี่มันสิกำลังขึ้นนะแซมขึ้นจังซี่เออ นี่ เอื้อยส่งมาจากหนองคายรู้ไหมธรรมดาเนี่ยไปหาแซะเอาเห็นบ่ นี่ผักนอก
หนองคายน้ำท่วมบ่เฮือน้ำท่วมเลยเนาะ
น้ำท่วมอยู่แต่พวกอยู่ริมโขงดอกกันนั่น ก็ธรรมดาแหละคือกรุงเทพละบางหม่องก็ท่วมบางหม่องก็บ่ท่วม
มองมัน
มันก็คือกันคือกันคือกัน อืม นี่สายโหดของแท้ครับผม
สายโหดครับ
สายกินของแท้เลย กินไปต้องไป นั่งข้างโค้งเนาะ
โอ้
สุดยอดเลยเนื้อเต้นดุบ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 
กินคนเดียวไม่ต้อง มากมายหรอก
อืม
จานเดียวอิ่มเป่ง โอ้ ทั้งขี้มูกทั้งน้ำตา
ธรรมดากินข้าว ได้รสชาติ อ๋อ
หมดดีๆตัวนี้
อืม
ว่าจะบ่หมดว่ะ
จักแล้วมาที่ไหนก็เห็นเบิดทุกเทื่อเด้ <laughs> กินแต่แซ่บแต่นัวครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
เขาบ่ได้กินมื้อเนาะ
เออแม่น
มันโดนมากินเถอะ
โดนมากินเทื่อหนึ่ง จัดหนักจัดเต็มกินให้มันหายเซาอยากเลยแม่นบ่
กินซุมื้อกินบ่ได้ดอก
บ่ได้คือ
บ่ได้ดอก
เออ
ผมบ่งั้น
กินมันหายเซาอยากก็สิแม่นบ่
แต่อยากแห้งๆถึงมากินเด้
เออครับผม ก็ได้มีความคิดถึงคิดฮอดกันเพราะเราอยากเราค่อยแวะมาครับผม
คือเก่าครับคิดฮอดคือเก่าล่ะ
เออ ขอบคุญขอบคุณหลายๆ
ว่าแต่บ่ย้ายร้านนะ
<laughs> กันย้ายร้านก็เมือบ้านเฮาเท่านั้นล่ะ อ๋อ เต้ากับ
ลูก เต่าเขาก็ไปทางเขาละ
โอ้เขาก็มีครอบครัวก็
เขาบ่ได้มานั่งขายลาบขายก้อยคือเฮาเด้
โอ้ยเขาบ่มักเนาะ เพราะว่ามันลำบากขายลาบขายก้อยว่าซั่นเขาว่า
หลอกทีละปอนี่กว่าจะได้5 บาท10 บาทก็เขานี่โอ้ย
ลำบากเด้อ
เหม็นแล้วเหม็นอีกยุ่นกะ
เคยลองคอรับจ้าง
โอ้ยเทิงเหม็น
เนาะสมัยก็เข้าไปได้หน่อยเนาะ
โอ้ย
เทิง เทิงเหม็นเทิงหินกัดเนาะ
เว้ย
กัดน้ำหูน้ำหยังนี่
เห็นเงินบาทนี่ พอเหมือนเจ็ดแปดคน
เอา อิ่มบ่เอาอีกจักจานบ่
มา ว้าย เอาจักจานกับบ่แม่นคนแล้วเนาะปอบแล้วเนาะ
พอแล้ว เอาละครับผมขอบคุณขอบคุณครับผมแท็กซี่สายโหดแวะเวียนมากินอีกแล้วครับผมจัดหนักจัดเต็มคือเก่าขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมที่มาแวะมากินยังกินฮอดครับผมสวัสดีครับไปแล้วเนาะ
คือเก่าครับคือเก่าครับครับครับสวัสดีครับ ครับกินแล้วเสียหายครับ
เอา อันนี้ส้ม
ครับ
กินพร้อมครับผม ต่อไปก็ พักผ่อนแน่ทำงานแน่เนาะ
ไปเรื่อยๆครับได้คนก็เอาบ่ได้คนก็
สู้สู้สู้ไปสู้ๆไปครับผม
อันนี้ได้กินครับ
ครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม
เอาย้ายกี่บาท